เมื่อวันที่ สิบเจ็ด มกราคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นายณัฐภัทร สุวรรณประทีป ผู้ว่าราชการจังหวัดสุพรรณบุรี เป็นประธานในพิธีถวายพานพุ่มดอกไม้สด เพื่อถวายราชสดุดีเทิดพระเกียรติ พ่อขุนรามคำแหงมหาราช และมีชมรมแม่บ้านมหาดไทยจังหวัดสุพรรณบุรี นำโดยนางณัฐนันท์ ทองคำ รองประธานแม่บ้านมหาดไทยจังหวัดสุพรรณบุรี ดร.ศิริพร อินใจเอื้อ คณะทำงานชมรมแม่บ้านมหาดไทย และสมาชิกชมรมแม่บ้านมหาดไทยจังหวัดสุพรรณบุรี เข้าร่วมพิธีดังกล่าวในครั้งนี้ด้วย ในส่วนของเทศบาลเมืองสุพรรณบุรีนั้น ดร.เอกพันธ์ อินใจเอื้อ นายกเทศมนตรีเมืองสุพรรณบุรี พร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการ และพนักงานเทศบาลเมืองสุพรรณบุรี เข้าร่วมพิธีถวายพานพุ่มดอกไม้สดในครั้งนี้ด้วย ณ ห้องประชุมอาชาสีหมอก ศาลากลางจังหวัดสุพรรณบุรี